มามามา จนว่าแก่งโคโล อยากให้พี่น้องอยู่เป่าเค้กนะกันเป่าเค้กกันขึ้นยันพี่น้องเมื่อก่อน เอาให้ประธานไงอวยพรก่อน เอา แม่อวยพรลูกไส้ แม่อวยพรลูกไส้ เอาไม่ปาก
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของหัวหน้าบอย ศิริชัยนะคะแบ่งพรทิตาก็ขอเป็นตัวแทน ลูกน้องทุกๆคนที่งานหมอลำใจเกินร้อยก็ขออวยพรให้หัวหน้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง สติปัญญาล้ำเลิศพาลูกน้องสุขุสุคนทำมาหากิน เดินทางไปทางไหนก็ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางให้มีงานเข้ามาลังไหลเข้ามาหลายๆหลายๆลูกน้องนี่รวยรวยทุกคนคือยังหัวหน้าอยู่นะเด้อ
มาแล้วมาแล้วว่าแต่สิว่าตื่นเนาะ ตื่นใส่
คอยสั่งตักสุดมาล่าสุดใส่บ่ได้ แตกอีกแล้วมา
แตกแล้วติ
ค่ะ มาเค้กคอย อะไรนะลูก สุขสันต์วันเกิดพี่บอยค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ เป็นผู้นำของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะ แล้วก็ เอา สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ
เรียบร้อยพ่อในดีพ่อในงามพ่อในเลิศพ่อในประเสริฐให้เป็นของพี่ๆน้องๆผู้ให้การสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยและเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่ของหมอลำใจเกินร้อยทุกท่านครับสาธุ ครับเอาวันนี้จะเป็นรายการเต้ยเริ่มจากผมแล้วกันครับก่อนน้องมีรักเดียวครับ